นี่ล่ะชีวิตเมืองนอกพี่น้องเอ้ย ผู้ใดว่ามันสำบาย ปากกัดตีนถีบ ก็คือเพลงเขาฮ้องเนาะพี่พิมพ์ คือเพลงเขาฮ้องหั้นล่ะ อยู่เมืองนอกเมืองนา
อยู่ซื่อๆ บ่ได้กินแล้ว ปากกัดตีนถีบ
มาเก็บผักอีกแล้วจ้าพี่น้อง โอ้ย ขึ้นเนิน ได้ยินเสียงรถอยู่ใกล้ๆ ข้างทางเนาะจ้ะ อุ้ย พุ้นน่ะกำลังงาม เห็นบ่พี่น้อง อันเขียวๆ นี่แม่นเบิด ไอ้แม่นน่ะจ้ะพี่น้องเนี่ย เอิ้นผักตั๊กแตนจ้ะเนี่ย ผักตั๊กแตน โอ้ย กำลังขึ้นแตกหน่อจ้ะ บ่ทันได้งาม บ่ได้ใหญ่คัก กำลังงามพี่พิมพ์ กำลังพอดี เป็น กำลังงาม เป็นยอดอ่อนๆ พอดี แม่นอยู่ มันเกิดพ่นหญ้าออกมาเนี่ย มึงพี่น้อง เก็บไปกินกับตำบักหุ่งจ้ะ หนูจะไปหาหม่องมันอยู่ แถวบ้านมันต้องมีอะนะ เออ ปีนี้ยอดบ่ค่อยอวบ ปีกายนี่อวบอวบ ยอดใหญ่ๆ ปีกายเนี่ย กำลังป่งก็มีหลายอยู่ เอาแต่ยอดๆ มันจ้ะ พอดีกินกับตำบักหุ่งนะ นะ ตำ โอ้ย ค่ะ ตำบักหุ่งบ่ได้ หนูสิเฮ็ดป่นมื้ออื่น เฮ็ดป่นพร้อม ตำบักหุ่งพร้อม จังว่า หนูว่าปีนี้มันคือบ่อวบ ปีกายอวบอวบเนี่ยนะ อากาศเป็นนำอากาศบ่นะ เบิ่งยอดๆ พี่น้อง ผ่านไปผ่านมาว่าสองคนมันเฮ็ดอีหยังน้อ สิว่า <laughs> พากันเก็บอีหยังน้อเนี่ย บางเทื่อถ้าอันตำรวจถ้าเขาเห็นเฮาเก็บอยู่จั่งซี้เขาก็แวะเนาะเขาก็จอด
แวะถามก็เฮ็ดหยัง
ถามเฮ็ดอีหยังเก็บอีหยัง ถ้าช่วงฉีดยานี่เขาก็บ่ให้เก็บอะเนาะแต่ว่าช่วงนี้มันบ่แม่นช่วงฉีดยาอุ้ยพี่พิมพ์ยอดอ่อนๆงามๆ
จอดถามเฮ็ดหยังล่ะ
<laughs> อุ้ยอันนี้ยอดงามอยู่นี่
เฮ็ดหยังล่ะ
พากันเก็บอีหยังติอุ้ยอันนี้ยอดงามๆอวบๆ อันนี้ยอดอวบๆอวบๆ ฮะ
แบกข้าวสารแบก
<laughs> แบกข้าวสารมาบัดนี้
มาแล้วก็ต้องเอาของมาให้
<laughs> มันสิเสียมันจั่งบ่เสียเที่ยว อืม
บ่ได้อยู่บ้านก็ต้องอยู่ในรถ
<laughs> เอาไว้ในรถไว้ในรถ โอ้ยนี่ พอแต่เราเด็ดเป็นยอดมามันก็งามเด้พี่พิมพ์งามงามเนี่ยเขียวอุ่นหวนอยู่เนี่ย เออ
หลายเด้อ
พุ่นน่ะยอดงามๆพี่น้อง อันนี้มันก็ มีแต่ยอดมันพอดีเด้หนูว่า
ยอดพอดี
ยอดพอดี
เอา
แกมก็หยำยากเอาแต่ยอดๆมัน
จักหน่อยนั่น
นี่ล่ะชีวิตเมืองนอกพี่น้องเอ้ยผู้ใดว่ามันสำบาย ปากกัดตีนถีบก็คือเพลงเขาฮ้องเนาะพี่พิมพ์ คือเพลงเขาฮ้องหั้นล่ะอยู่เมืองนอกเมืองนา
อยู่ซื่อๆบ่ได้กินแล้วปลากัดตีนอีก
พี่น้อง
แต่ก่อนป้าเรามาแวะเก็บผักอยู่ เดี๋ยวนี้เราบ่ค่อยแวะเราสิเฒ่าผู้ใดล่ะสิเฒ่า
ขี้คร้านแล่นข้ามทางเนาะ
เออขี้คร้านแล่นค่ะ เอาขาบ่ดีขี้คร้านแล่น
แม่น อุ้ย ทางในป่าพุ้นขี้คร้านหมุนมัน ส่ำนี่ก็บ่ทนกิน เอาไว้มันยาวก่อนจั่งมาเก็บใหม่ อุ๊ย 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 เก็บไป เก็บไป หนูสิถ่าย
เจ้าของแน่ มาสิถ่ายเจ้าของ
ถ่ายเจ้าของ อุ้ย เบิ่งข้างในพุ้น มันกำลังสลูดเนาะ อยู่ทางนี้ จะกินตำบักหุ่งมื้ออื่นเนี่ย วันเกิดเมซี่
ตำบักหุ่ง
หนูเฮ็ดอันส้มผักไว้ เดี๋ยวส้มผักไปกินกับตำบักหุ่งกับป่นกับแจ่ว ไปได้ผักกาดอยู่อันร้านเอเชีย ผักกาดบ้านเฮาเนาะ อุ้ย อันนี้งามเนี่ย อุ้ย เสียงรถ เสียงรถพี่น้อง อันนี้งามอยู่พี่น้องเนี่ย อุ้ย กล้อง
ใหม่ๆ ป่ามันบ่แปน ป่ามันแปน มันก็เลยเป็น
ป่ามันหก อันนี้มันเริ่มหกแล้วเนาะ เดี๋ยวจักหน่อย เดือนหน้าสิไปหาเก็บผักเสี้ยน ผักเสี้ยนเมกาจ้ะพี่น้อง ผักเสี้ยนป่า เอามาคั้นส้ม ปีกายไปเก็บบักหลายหนึ่ง อันลืมบ่ได้ลงวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง นี่พี่พิมพ์ ยอดใหญ่ๆ งามๆ เนี่ย คุณน่ะ อวบๆ เนี่ย
แซ่บๆ กับตำบักหุ่ง
แซ่บๆ โอ้ย แซ่บเด้นี่
มันกินแล้ว
มันมัน มันรสออกมันๆ มันบ่ส้มเด้พี่น้อง มันออกมันๆ ผักอันเนี้ย รสชาติ กินกับตำบักหุ่ง กับป่น กับแจ่ว
คล้ายๆ ออกไปทางผักกระถินบ้านเฮาอะ แต่ว่า
เนาะ
มันแซ่บกว่าผักกระถินบ้านเฮา ผู้ใดฮู้
อันกินสดเด้อพี่น้อง บ่ได้ลวก เฮาบ่ต้องลวกเนาะ
เกษตรบ้านเฮาอะคล้ายๆ แต่ว่าก็อาจสิแซ่บกว่าบ่จัก
อันหนูยังบ่เคยนึ่ง นึ่งได้บ่ฮื้อเนี่ย มันสิแซ่บบ่ฮื้อนึ่งใส่ปลาเนี่ย กินสดจั่งแซ่บเนาะ
บ่แน่อาจสิลวกกินอาจสิแซ่บกว่า
ปะ พอบ่เฮา ให้ว่ามันป่งจักหน่อยจะมาเก็บ นี่ มันห้องตะปงน้อยๆ นี่เบิ่งพี่น้อง นี่ โอ้ย เล็บเหลือง นี่ ปงยอดน้อยๆ เบิ่ง เบิ่งมันห้องตาขึ้น เนี่ย
มันงำป่ามันก็เลย
อุ้ย มันก็ได้หลายอยู่เด้อล่ะ
งำป่ามันเลยบ่อวบ
เนาะ ได้หลายอยู่
คันแปนๆ นี่มันสิโป่งขึ้นมาเป็นกอผู้โยะแล้วก็อวบ
ส่ำนี่ละจ้ะพี่น้อง บายบายค่ะ